สวัสดีครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการทำเค้กสปันใบเตย ซึ่งเป็นเค้กที่เรานั้นทำขายอยู่เป็นประจำ วันนี้เราจะแจกสูตรพร้อมกับวิธีทำโดยละเอียดให้กับท่านผู้ชมที่มีความสนใจในการทำขนมเค้กเพื่อประกอบอาชีพ และการทำรับประทานมาดูกันเลยครับ เริ่มจากอุปกรณ์ 1. เราต้องมีกิโลกรัม ซึ่งเป็นกิโลดิจิตอลเพื่อใช้ชั่งน้ำหนักของส่วนผสมต่างๆครับ 2. เราต้องมีช้อนตวง 3. ไม้พายสำหรับการตักเนื้อเค้กครับ 4. แป้งพัดโบก เป็นแป้งที่ใช้กับการทำขนมเค้กครับ 5. น้ำตาลทราย 6. SP สำหรับการทำให้แป้งขนมเค้กขึ้นฟูครับ 7. น้ำ 8. น้ำมันรำข้าว 9. ไข่ไก่เบอร์ 0 10. สีเขียว 11 กลิ่นใบเตย โดยเราจะใช้เครื่องตีแบบเบเกอรี่นะครับ ให้ได้พอดี เรามาเริ่มตวงส่วนผสมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เทแป้งเค้กพัดโบกลงไป 200 กรัมครับ 2. น้ำตาลทราย 200 กรัมเช่นเดียวกันครับ 3. ผงฟู 1 ช้อนชา 4. ครับ ไข่ไก่เบอร์ 0 8 ใบ ค่อยๆตอกลงไปทีละใบ ใช้ทั้งไข่ขาวและไข่แดง รวมกันเลยครับ ตอกไข่ลงไปจนหมดเลยนะครับ น้ำเปล่า 100 กรัมครับ ชั่งให้พอดี อย่าให้เกินอย่าให้ขาดนะครับ น้ำมันรำข้าว 150 กรัมครับ SP 20 กรัม เราจะเห็นว่าการทำขนมเค้กนั้น เราจะต้องตวงด้วยกิโลกรัมที่เป็นดิจิตอลนะครับ เพื่อให้เกิดความพอดีของสัดส่วนไม่เพี้ยนมากจนเกินไปนะครับ หากเราใช้กิโลที่ใช้ขายของหรือชั่งของขายนะครับ อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราตวงสัดส่วนของส่วนผสมของขนมเค้กได้แล้วนะครับ เราก็เริ่มดำเนินการเทแป้งใส่ลงไปครับ แล้วก็ใส่ผงฟูลงไป แล้วคนให้เข้ากันครับ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปทั้ง8ฟองครับ เมื่อใส่ไข่ไก่เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเข้าเครื่องตีเพื่อผสมให้ไข่กับแป้งนั้นเข้ากัน ตีได้เลยครับ เริ่มจากการปรับสปีดในรอบต่ำก่อน เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของแป้งและไข่ครับ หลังจากนั้นเราเพิ่มความเร็วขึ้น
ฟองมันเข้ากัน
เรื่อยๆครับ
ปรับภาพไหม
เราจะสังเกตเห็นว่าแป้งเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ลดความเร็วลง หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำ SP ที่เราตวงไว้ใส่ลงไป SP ตัวนี้นะครับจะช่วยให้แป้งเค้กนั้นฟูขึ้นมาทันที เมื่อเราตีไปสักพักนะครับ เราสังเกตดูเรื่อยๆ แป้งเราจะเริ่มขึ้นฟู ขึ้นฟู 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 ฟูแล้วครับ เมื่อแป้งเราขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานั้นนำน้ำเปล่าผสมกับน้ำมันรำข้าว หลังจากนั้นนะครับ เรา เบาสปีดของ เครื่องตีนะครับ แล้วก็เทน้ำมันรำข้าวผสมกับน้ำลงไปในแป้งเค้กครับ การเทนั้นเราต้องค่อยๆเท อย่าเทพรวดพราด เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการหกได้นะครับ แล้วเราก็เพิ่มสปีดความเร็วเครื่องตีให้สูงขึ้นครับ จากการสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่า ตัวแป้งเค้กนั้นเริ่มฟูตั้งยอดขึ้นมา เมื่อเราสังเกตว่าแป้งนั้นขึ้นฟูเต็มที่แล้วนะครับ ให้เรา เบาสปีดความเร็วลงเพื่อตัดฟองอากาศที่อยู่ในแป้งเค้กให้น้อยลงครับ เมื่อตัดฟองอากาศ1นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเอาแป้งเค้กออกมาครับ ในขั้นตอนนี้เราจะทำการผสมสีและกลิ่นใบเตยเพื่อให้เกิดความหอมและมีสีสันที่สวยงามครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะทำการทาเนยและตัดกระดาษรองถาดให้เรียบร้อยครับ กลิ่นและสีเราจะใส่อย่างละ1/2ช้อนชานะครับ เราจะใส่กลิ่น1ช้อนชา ใส่สีเศษ1/2ช้อนชานะครับ เมื่อคนเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเท แป้งเค้กนะครับลงในถาด หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการเอียงถาดเพื่อให้แป้งเค้กนั้นไหลลงอยู่ไปทั่วทุกมุมของถาดนะครับ แล้วก็ทำการเคาะเพื่อไล่อากาศออกจากเค้กนะครับ หลังจากนั้นตัดฟองอากาศอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้ไม้จิ้มฟันหรือใช้ไม้ลูกชิ้นที่สะอาดนะครับ เขาเรียกว่าการตัดฟองอากาศเพื่อลดอากาศที่อยู่ภายในเค้กให้ลดลงครับ เมื่อตัดฟองอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำเค้กใส่ตู้อบโดยใช้ไฟบนล่าง ปรับไฟที่ความร้อน 170 องศาเซลเซียสนะครับ ที่เวลา 25 นาทีครับ ตอนนี้เราก็ไปเตรียมอย่างอื่นรอได้เลยครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เราจะเห็นว่าแป้งเค้กนั้นเริ่มสุกและฟูขึ้นมา เมื่อได้ครบเวลา 25 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำแป้งเค้กออกมา โดยจะต้องสวมถุงมือกันความร้อน เพราะแป้งเค้กนั้นร้อนมากครับ เมื่อได้แป้งเค้กออกมาแล้ว เราก็จะเคาะเพื่อให้เค้กนั้นเกิดการร่อนตัวเองนะครับ หลังจากนั้นใช้สปาตูล่าทำการแซะขอบเค้กนะครับ ให้ขาดออกจากถาดนะครับ สปาตูล่าก็จะเป็นเครื่องมือที่คล้ายกับเกรียงนะครับ ใช้สำหรับการตัดขอบเค้ก หลังจากนั้นแล้วเราก็นำตะแกรงมาลองที่ตัวเค้กครับ แล้วเราจะทำการพลิกให้เค้กนั้นกลับมาอีกหนึ่งฝั่งนั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเคาะแล้วก็ยกตัวถาดขึ้นมานะครับ แล้วเราจะได้เห็นตัวเค้กของเราว่าหน้าตาเป็นอย่างไร มาดูกันครับ โอ้โห มันช่างเขียวเหมือนใบเตยจริงๆนะครับ เราจะเปิดให้ดูกันเลย เราจะได้เนื้อเค้กสปันใบเตยแบบนี้ครับ หลังจากขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะนำเอาเนื้อเค้กสปันใบเตยนี้ไปตัดเป็นส่วนเพื่อจะดำเนินการทำเค้กมินิมะพร้าวอ่อนต่อไปครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ